มายืนมองหม่ามี้ หม่ามี้ก็ลุ้นว่า ยืนมองเพราะว่าปวดท้องอึหรือเปล่า <laughs> ยังหลอนกับการที่เขาแบบว่า <laughs> ถ่ายเหลว ท้องเสียเมื่อเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ย แต่ว่ายืนมองแล้วหม่ามี้บอกรอก่อนนะ ยังไม่ถึงเวลาหนูไม่ได้ปวดอึใช่ไหม เขาก็อ่ะโอเค รู้เรื่องนะ เขารู้เรื่องนะ เขาก็เลยมาขึ้นเตียง หนาวเหรอลูก รอก่อนอีก 10 นาทีได้ไหม หม่ามี้เคลียร์อะไรตรงนี้นิดนึง โอ้หนาว เดี๋ยวหม่ามี้ห่มผ้า 10 นาทีก็ต้องห่มผ้านะเขาอะ เอา เอ้ยนอนซุกน่ารัก เขาไม่อยากให้ห่มผ้า เขาแบบ เขาบ่น ก็เลยอ่ะไม่ห่มผ้าก็ได้อ่ะอยากนอนอย่างนี้ก็นอนอย่างนี้ แป๊บหนึ่งนะลูกนะหม่ามี้จัดของแป๊บเดียว เดี๋ยวอีก 10 นาทีเราไปวิ่งเล่นยามเย็นกัน มาเจอมะนาวอีกแล้ว สวัสดีค่ะมะนาวคนน่ารักเนี่ยเตียเตียอ้อนพี่ โอ้มะนาวก็เลยมาอ้อนหม่ามี้อ่ะด้วยมะนาวมาอ้อนหม่ามี้โอ้ยน่ารักอุ้ยใส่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 เอ้าหม่ามี้จับมะนาวไม่ได้เลยอ่ะนิสัยเนี่ยหม่ามี้ขอจับมะนาวนิดเดียวที่หนูยังไปอ้อน พี่ของมะนาวเลยอ่ะฮะมันมะนาวเออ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 ไม่พูดแล้วเถียงตลอดคนเนี้ย เถียงเก่งอ่ะไปไปหนูจะไปเล่นกับมะนาวไปเดินเล่นกับมะนาวกันไป เช็ดตัวค่ำนี้เตี้ยเขาก็ฉี่เล็ดอีกแล้วนะคะ ฉี่เล็ดออกมาเยอะเหมือนกัน <laughs> อุตส่าห์จะดีใจว่าวันนี้เนี่ยไม่มีท้องเสียไม่น่าจะมีอาการผิดปกติอะไรแล้วอ่ะก็มาฉี่เล็ด <laughs> ไม่เป็นอะไรมันก็ต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะเนอะในแต่ละวัน อาจจะเป็นเพราะว่าหม่ามี้ก็ไม่ได้เขากินยาอะไรด้วยช่วงนี้ปกติเขาจะมียาที่คอยประคองคอยคุมเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะปัสสาวะของเขาอยู่ ก็พอดีเห็นเขาท้องเสียก็เลยงดทุกยา ก็ยังไม่ได้เอากลับมากินใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้หม่ามี้ให้หนูกินยานะเอากลับมากินใหม่นะลูกนะ ยาคงไม่ได้มีผลอะไรกับท้องเสียหนูแล้วแหละเออแล้ววันนี้หนูก็ไม่ได้ขับถ่ายอีกตลอดทั้งวันนะขับอึตอนเช้ารอบเดียว แล้วก็ค่อนข้างที่จะเริ่มดีขึ้นแล้วเออเหลวไม่มากโอเคอ่ะไม่เป็นไรลูก <laughs> ยังไงก็ฉี่เล็ดก็ยังดีกว่าท้องเสียเนาะ